อ้าวมาถึงเรื่องนี้ค่ะ มีคนประกาศขายไดโนเสาร์ สิบเอ็ด ตัว พี่จงอยากได้ไหมคะ
ไม่รู้จะไปตั้งที่ไหนว่าตัวมันใหญ่อะใหญ่เห็นเขาบอกใหญ่เสมือนจริงเลยนะ
อ๋อ อ่าแต่ปรากฏว่ามีคนให้ความสนใจมากเลยนะคะ
เออ
ถึงแม้ว่าเขาจะตั้งราคาไว้เนี่ยราคาเหมาเหมาเลย ห้าล้านห้า เอาไหมคุณผู้ชมคะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยโฉมหน้าของไดโนเสาร์ สิบเอ็ด ตัวที่ว่านี้ไม่ใช่ตัวเป็นๆนะคะใจเย็นนะคะ มันสูญพันธุ์ไปแล้ว นั่นคือโมเดลค่ะ โมเดลนี่โมเดลไดโนเสาร์ สิบเอ็ด ตัว เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมคนให้ความสนใจมากมายนะคะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ค คนหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์บอกว่าขายโมเดลไดโนเสาร์ Jurassic Thailand สิบเอ็ด ตัว ปรากฏว่ามีคนสนใจเป็นจำนวนมากนะคะ เขาบอกว่าเอาเหมาเหมาเลย ห้าล้านห้า พิกัดอยู่พระรามสอง
อืม
มหาชัย รับน้องไปเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าน้องแต่ละตัวเนี่ยขยับได้ ส่ายหางได้ คอขยับแขนขยับส่งเสียงได้ด้วย อ่า
ครับ
เนี่ย
ร้านที่มีการประกาศขายเป็นร้านพงวงพาณิชย์อ้อมใหญ่เป็นร้านรับซื้อของเก่าทุกประเภทเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าปกติเนี่ยก็คือเป็นร้านซื้อของเก่าขายของเก่าของมือสองใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยถามว่าไดโนเสาร์สิบเอ็ดตัวเนี่ยรับมาจากไหนบอกว่ารับมาจากสวนน้ำพันท้ายนรสิงห์ที่มีการปิดตัวไปเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็มาประกาศขาย
อืม
นี่นะฮะสิบเอ็ดตัว ห้าล้านห้าแสนบาท
ค่ะ
หลังจากที่มีการประกาศขายปรากฏเห็นมีเพจต่างๆเขาก็มีการไปโพสต์ไปแชร์กันไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนเนี่ยให้ความสนใจ
อืม ใช่ค่ะ ต่างประเทศอเมริกานี่เขาก็สนใจนะคะ
อืม
ประเทศไทยอย่างสกลนครชุมพรนี่เขาโอ้โหอยากได้เหมือนกัน ทีนี้เจ้าของ
ครับ
เฟซบุ๊ค ที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าขอส่งใกล้ๆก่อนนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการขนส่งเนี่ยคาดว่าจะสูงนะคะ สูงเพราะอะไรคะ ใช้รถบรรทุกหนึ่งตัวต่อหนึ่งคันค่ะ เท่ากับว่าจะเอา สิบเอ็ด ตัวนี้ไปหมดเนี่ยคุณต้องใช้รถบรรทุก สิบเอ็ด คันเลยนะคะ
ครับ
คนแล้วจะไปตั้งที่ไหนอ้าว แต่คนสนใจเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ โอ้โห
เออ โอ้ซื้อไปนี่นอกจากจะมีเงินนี่ต้องมีที่ตั้งด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรเนี่ย
<laughs>
บางคนอาจจะเอาไปตกแต่ง
อ่า
ร้านอาหารใหญ่ๆอาจจะมีอยากมีไดโนเสาร์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ขยับได้อีกนะ
เออ